สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้นวิมลชัยสุขุสุคนครับ นะครับ ตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังสิกินข้าวนะครับ เดี๋ยวย่างไปทักทายอาจารย์เบิ่งนะครับ ว่าอาจารย์เบิร์ดเราเจ็บขานะครับพี่น้องนะครับ ไปถามข่าวอาจารย์เบิร์ดเบิ่งนะครับ เราว่าสิไปหาหมอนะครับ ไปหากำลังใจอาจารย์เบิร์ดครับพี่น้องครับไปคือใหม่ครับเสียเนาะเดี๋ยว
เพราะว่าคลิปของผมแม่พระเอกคือว่าคลิปของผมมันที่แต่ว่าสิเกิดเหตุการณ์เมื่อแต่แต่ว่ามันเกิดมันก็ต้องมีเวลาอีกแล้วนั่นแหละแม่น
โอ้ย่างครับย่างย่างให้ก่อนเดี๋ยวมันใหม่มันจะมันตัวนี้เนื้อติดมันนะครับ มาเด้อพี่น้องครับกินข้าวครับ
ก่อนเลยครับจะได้เสียเวลา
มากินข้าวครับพี่น้องครับ
มามามาพระเอก
ผมหน้าที่ไทยครับ กินเลยครับกินเลย ผมบ่ทันได้หิวปานใดผมกินข้าวทีเดียวมัน
นี่นะครับยุบกันนะครับ
เฮ็ดเลยครับอาจารย์เฮ็ดเลย YouTube อ่ะอย่าให้บอสเฮ็ดให้นะ
ก็ ก็บอกกับบอสกันนะบอสกับว่าไม่ง่ายเลยแบบนี้
ครับ ว่าช่องอาจารย์คือบ่บ่มีอะนะโอ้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 
บอสอะไรครับพระเอก
พอแล้วบ่โอ้ยโอ้คือลูกดีแท้วะ
ลุกเลยครับขอบคุณครับ
โอ้มันสุกแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องกินข้าวนี
ดูดูดูเป็นแซ่บค่รับ
แซ่บอยู่เสียมตำบักหุ่งนำอาจารย์ว่าหั่น
เจ้าว่าเพชรสวัสดีครับ
บักพริกหลายเติบ
ครับเป็นกลางคืน
คืนนี้ขาดลมบ่ได้กินข้าวลมบ่เนาะ
ครับ
ลมแห้งดีว่าขึ้น
ลมแรง
ดังอัตสังกะสีก็ดัง
ครับ
เบิดขึ้นน่ะโลด
อ๋อปั๊บมึงอากาศกันจะให้ไอ้ไหมพาไป แต่ว่าไปคลินิกแพงนี่
นี่แพงบ่น่าไปหรอก
แม่นครับ
เป็นหยังครับ
อาจารย์เบิร์ดเป็นขาไหมครับ ขาบวมแม่
ใช่ล่ะ วันนี้บ่
ครับ
เป็นหยังครับนี่เป็น
จักกับอยู่คอนี่
ย่างพลิกบ่ขาพลิกบ่
คันว่าผิดกับบ่แม่
อืม นอนอยู่ซื่อนี่
เนาะ อือ
นอนอยู่ซื่อมื้อเล่นแล้วนะเฮาเล่นแล้วแล้วตื่นขึ้นมาวันที่เจ็ดผมเป็นเลย
บ่
วันที่เจ็ดผมเริ่มขับขัดแล้วยามยามเช้านะ ตกยามแลงมาเริ่มเริ่มเริ่มย่างเป็นกระเพกแล้ว
อืม
มาเมื่อวานนี่ยามเช้าตอนไปฉีดวัคซีนเนี่ยยังพอย่างได้ ตกช่วงเที่ยงๆบ่ายๆมาย่างบ่ได้เลยบัดนี้ เจ็บปวดแฮงยามเมื่อคืนผมแทบจะบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
อืม
มันนอนบ่ได้
เป็นเพราะว่าเรายืนโดนบ่ครับจั่งใด
ผมว่าว่าว่าน่าจะแม่นน่ะ เทิงน้ำหนักผมหลายพร้อมอะ
ยืนโดน
ผมเคยเป็นอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เป็นหม้องคอนะ
แม่น
อืม
เคยเป็นช่วงที่อาจารย์เบิร์ดมา
ครับ
เขามาที่สาวหน่อยไหมมามามาช่วงว่าประมาณจากมืออาจารย์เบิร์ดตัวเขามาเนาะ
ก็ได้โดนเติบอยู่วะ
แม่น สิลงไปเหี่ยวสิลงไปลงลงจากเวทีบ่ได้ไหมไอ้
ผมว่า
ถ้าถ้าสี่ทุ่มจะมาฮอดตีสองเนาะ
เป็น เป็นเป็นนำน้ำหนักตัวเราหลายพร้อมแล้วก็เรายืนโดนนำคิดว่า
แม่นครับ แม่น ครับ
มันก็เลยลงขาแบบ คล้ายๆแบบว่ามันขาบวมมันน้ำรับน้ำหนักเกินไปเรายืนโดนจั่งซี้แหม
แต่แม่นคำคำพูดเฒ่าเนี่ยว่าขาขาลงพื้นบ่ครับพระเอกเนาะแม่นเนาะ
ครับ
นี่ข้างซ้ายมันกำลังสิมาเนี่ย
โอ้
นั่น
ข้างซ้ายกำลังเดียดๆตอนนี้
อืม
ไปหาหมอนะมื้อนี้ก็ได้
อันไปคือว่าผมสิบอกไอ้แล้วพาเอาเอารถคันนี้ไปนะพาพาน้องไปนะ
ขยับได้ได้ขยับคอได้บ่ครับ
บ่ได้เลยครับ
ขยับบ่ได้เลย
ถ้าวางในพื้นยังวางบ่ได้ผมจะติงขาเจ้าของมันนี่
ถ้าน้องไปเข้าห้องน้ำก็เอาเอามอไซค์จูงไปไหมไอ้
อืม เอา ไปหาหมอเบิ่งครับหา
แม่น
หาเทื่อมันอ่าหมอเพิ่นรู้ว่าเป็นเป็นโรคหยัง
นี่แหละเรียกว่าคือคือน้ำนองครับผม
คันว่าเป็นนั่น เขาว่าเป็นโรคเกาต์โรคหยังก็บ่เคยบ่บ่เคยเป็นแม่นบ่
บ่บ่ครับ
ไปไปตรวจมาหมดแล้วเพราะโรคโรคอีหยังก็บ่มีว่าซั่นน้องมันว่าบ่มีโรค
บ่มีโรค
อืม
ประจำตัวบ่มีหยังเด้
แสดงว่าเป็นเป็นญ้อนยืนโดน
แม่นครับ
ยืนโดนแล้วก็แบบ น้ำหนักมันมันมันหนักแล้วมันยืนโดนมันก็เลยบวม
อาจจะมีส่วนเกี่ยวครับ
ผมผมเคยเห็นหลายคนอยู่เดะคนอ้วนๆเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่า
ครับ
บางเที่ยก็ย่างดู๋ยืนดู๋ยืนโดนจั่งซี้มันก็เป็น
ครับ
บวมขึ้นเลยนะครับ
แต่ว่าช่วงน้องมาใหม่ๆนี่ ว่าเออเจ็บขานี่รองเท้าแต่ว่าบ่บวมคักวันนี้อันนี้บวมคักก็เก่า
ครับ สู้ๆครับ
ครับผม
อันเบิด
สุดยอดเด้อสายปั่นครับ
ไปหาหมอได้ก็เซาครับ เป็นกำลังใจให้ครับอืม ได้ยามากินแล้วก็เซาตัวนี้บ่ทันได้กินยาหยังบ่
บ่บ่ครับผมย้านมันตำกันกับวัคซีนนะ
โอ
เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นไป้ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี่แหมครับ
ไปฉีดวัคซีนมา
แม่นครับ
เข็มแรกบ่
แม่นๆครับ
เข็มแรก
ซิโนแวค
แม่นซิโนแวคคิดว่ามันสิย้อนเอาผมผมว่าสิเกี่ยวกันบ่ครับพี่
ผมก็บ่รู้คือกันก็ก็การันตีบ่ได้ครับ
เนาะ
บ่อยากว่ามันเกี่ยวบ่เกี่ยวอะนะ <laughs> มันก็ มันก็ เนาะจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ครับ แต่เมื่อคืนน้องก็ไปนอนเมื่อคืน
ครับ
นั่นมันเจ็บมันปวดเนาะ
โอ๊ย ปวดเนาะ ลองเบิ่งซิแหล้ว
แต่ว่าหมอเขาว่าขาพลิกขาแพลงว่าซั่นเอ้าแกก็บ่ได้ไปไสแหม
อืม
สงสัยเป็นนำกระโดดเด้าดู๋
แม่นบ่
ครับ
ช่วงนั้นช่วงช่วงช่วงเขาเตยลานี่พากันม่วนกันเด้
ม่วนแล้วก็โดด
แม่นครับ
<laughs> มีน้องคนหนึ่งอยู่บ้านเพิ่นก็ เพิ่น เพิ่นอ้วน น้ำ น้ำหนักหลายกันล่ะ บัดนี้อั่นอยู่ดีหม้องบีแข้งเพิ่นก็ ก็บวมแหม นี่แหมหม้องบีแข้งเรานี่แหม จนได้ไปผ่า
อืม
หมอสาเหตุว่ายืนโดน ยืนโดน ทำงาน ทำงานหนัก ย่างดู๋จั่งซี้ ขาบวมใหญ่เลยได้ผ่าออกเลยเดะ
แต่ว่าเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนอ้วนบ่
ก็บ่ถึงกับอ้วนปานใด แต่ว่าขาเลาใหญ่ น้ำหนักตัวเลาก็หลายเติบ
อืม
ก็บ่อ้วนส่ำนี้ดอก หมอบอกว่าเป็นอั่น เป็น อ่า กล้ามเนื้อมันรับน้ำหนักหลายแหม
ครับ
แล้วเราย่างดู๋จั่งซี้แหม
อืม
จนได้ไปผ่าออก ผ่าหม้องเนื้อมัน มันสิ หม้องมันสิบวมเลย
หม้องที่ว่ารับรับรับน้ำหนักบ่ได้
แม่นนี่หม้องบีแข้งเราเนี่ย
ครับแต่ว่าอันนี้ผมก็รอรอถามอาการน้องก่อนกันหาบ่นั่นก็สิจั่งสิให้พี่หมายพาไปไปโรงพยาบาลไปคลินิกซี้นะครับ
ครับ เอาขอให้หายเร็วๆครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผม
ยังว่าพากันบ่กลับก็เบิ่งเป็นห่วงกันจั่งซี้ล่ะครับบ่พากันกลับก็ได้
อืม บวม บวมบักคักเลยตั่ว
แม่นครับ
บวมใหญ่เลยครับ บักติงบ่ได้พู้นแหล้วครับ รุนแรงบ่ได้
ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์เบิร์ดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอให้หายเร็วๆนะครับ อื้อ ตำบักหุ่ง
โอ๊ะ แมงวันมาหลายแท้
นะครับ มื้อนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะเนาะเรา สี่ห้าคนหกคน เนาะ
แบงค์พ่วงมาบ่มื้อนี้วะ
เอ๊ะแบงดำ
อืม
ตื่นทำไมบุบ่ให้ตื่นทำมื้อเช้ากลายไปอยู่ช่วงบ่ายมันจั่งจั่งจั่งสิมาแบง
โอ้ เมื่อวานเขาเจ้าฉลองเนาะ
เออ
ขึ้นดึกกันอยู่บ่ แจ่วฮ้อนมื้อคืน
น้องเมย์ก็เอิ้นผมอยู่ผมก็เลยค้าลูกเนี่ยความมาอย่างไปมันสิไปมันจะดื้อไหมเออ
แล้วเป็นตาไปดอก ทั้งมันลมมันหนาวพร้อม
ครับนั่นแหละมันก็ยังอยู่กลางบึงนะอยู่ข้างข้างบึงพร้อมแห่งล้ม
บอกอยู่ใต้โดมคือดังก้องดี
มันบ่กล้องไว้ให้อ้ายเบิ่งที่ครับไปพุ่นน่ะมันมันขอบไปหมดหรอไหม
พอแล้วเสียง
แม่นครับ
เสียงอยู่นี่
คือเสียงยายจืนเหรอฮัลโหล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 เพิ่นเหรอยายจืน
โลโลโลเลยเอากล่องอีหลีเด้อพี่น้อง เสียงกล่องดีดี
โอ้ยแสบปากเผ็ด
แซ่บอีหลี
ครับ
เพชรบ่อาจารย์ครับ
เผ็ดอยู่ครับ
โอ้บักพริกตั้งว่ายี่สิบหน่วยนะผมตำไหม
แต่ว่าผมผมเป็นคนกินรสรสรสจัดอยู่แล้วไหมครับแต่ว่าก็ยังแสบปากอยู่ไหมแสบอยู่ครับแสบแสบแสบ
ผมไปตำเบิ่งนะ
กินไปเรื่อยๆกินเร็วๆหลายมันสิจุก
มาเลยครับเด้อพี่น้องครับกินตำบักหุ่งปลาทูทอดน้ำตกหมู
ตกบ่ตกก็ตกเอา
นี่พี่น้อง
พระเอกเราได้
บด
เป็น
ป
ตึงเลยเหรอครับ
หมื่นซับแล้วเนาะ
าดพี่น้องบวมบักคักเลยครับ
นี่แหละ แม่ครับบวมขึ้นมาคักใช่ไหมแต่ว่าผมก็คือน้ำหนองเข้ามาดิคำว่าท่านก็คือว่ากินเขาวแล้วก็ดิน้องพาจังไงกันนั่นให้ไอ้สมหมายพระพระ
เบิ่งเปรียบเทียบครั้งนี้กับครั้งนั้นนี่โอ้อันนี้แบบบวมบักคักเลย
พระไปโรงพยาบาล
จนตึงแล้วครับเนี่ย
ขยับบ่ได้เลยครับนี่
แม่นครับ
โอ้มันจะเจ็บเนาะมันอยู่คอเท้าเราเนาะ
แต่ว่ามือเราทุนน่ะบ่
นั่นแหละครับ
บ่ปานใด บ่ บ่เจ็บดอกมือเราทุนจั่งซี้
แต่ว่าย้ำเขาเอา
แต่ว่าเวลาเราลงยางเนี่ย
เราตีงอะ
เออ
เราตีงขานี่น่ะบ่ได้เลย
อืม
มันอยู่นำข้อนะ
ครับ
อยู่นำข้อนี่
คันว่าน้องมันย่างไปพลิกอิหยังก็มันก็บ่แม่นนะครับแต่ว่าแต่ว่าหมอเขาว่าเป็นเนี่ยก็ขอพลิกว่าซั่น
ข้อพลิกถามเขาอยู่วันน่ะ ข้อเท้าพลิกเขาว่า
เนาะ
ทายากินยาแก้ปวดเดี๋ยวก็หาย
หมอหมอก็สิว่าจั่งซั้นแหล้วเนาะ
แม่นครับ
ข้อเท้าพลิกซั่นตั่วแม่นบ่ไปไปไปเหยียบไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปวิ่งอะไรมาเปล่าหมอก็สิถามจั่งซี้แหละเนาะ
แม่นครับ
เออคันว่าเราอั่นตีกลองคือผมสิใครเนี่ยเออมีมีส่วนอยู่อันนี้เรายืนเล่นเบสซื่อๆเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวว่าซั่นเดี๋ยวผมลองรอเบิ่งอาการให้น้องมันว่าเออคันคันว่าคันบ่นั่นก็สิให้พี่สมัยพาไป
แล้วก็บอกเพิ่นว่า
โรงพยาบาลแม่นครับ
ไปฉีดจริงๆมัน
เบิ่งซะก่อน
แม่น
มันก็ ทนได้ก็ทนทนบ่ได้ก็ทน
ลองไปฉีดยาอยู่อั่น
สู้กับมันมึงจะตั้งก่อน
กุดกุดลังเบิ่ง
สู้กับมันก่อน
อยู่กุดลังคลินิกกุดลังไหม
ไปเส้นทางนี้
หมออั่นอัญชลี
ทำใจไม่ได้
เป็นหมอเป็นเป็นเป็น
อยู่กุดลัง อยู่อยู่สามแยกเลยครับ
เป็นหมอกระดูกเล่นบ่ครับ
แม่นครับ หมอกระดูกหมอโรคเกาต์หมอนี่เลยกับอยู่อั่นสารคาม
แล้วมีน้ำจิ้มของจะเอา
หมออิหยังบุนี่
นะครับ
ชื่อบ่ได้แต่ว่า
บ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าแต่กี้ผมก็พาแต่
บ่แซ่บกันเนาะ
หลวงพ่อใหญ่อยู่บ้านผมล่ะ มันเป็นหลวงพ่อผมก็พามาแต่กุดลัง
แต่ว่าอันนี้คือว่าก็ต้องรอถามอาการน้องมึงก่อนนะครับ
ครับ
ให้ผมสู้กับมันซะก่อน
เราก็สิชนะ
ลองสู่เบิ่งจะจักตั้งกันบัดนี้
เพื่อข้อยชนะนะ
ให้หายทันวันที่สิบเก้าเด้ออาจารย์
จั่งว่าครับ ผมคือผมย้านหายมันเซาบ่ทันวันที่สิบเก้านั่นล่ะ โอ้คันเซาบ่ทันนี่ยุ่งขี้เลยเดะนี่
ยากได้แล้วแห่งเงินลำสิ่งเขาแต่นี่แต่ว่าจะค้นมาจัง
ใครอยู่ดอกคันลำซิ่งจานิโนเลาโอเคดอก
ก็นั่งเล่นเอาแล้วอาจารย์
แม่นะครับ
ยืนบ่ได้ก็ต้องนั่งเล่น
ผมก็คือน้ำหนองนี่เป็นห่วงน้องก็ยัง
อ่ะสู้ๆครับสู้ๆ ขอให้หายไวๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจหลายอยู่ นะครับ
เนี่ยข้างซ้ายมาอีกแล้วนี่
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้อาจารย์เบิร์ดเด้อครับเด้อพี่น้องทุกคนนะครับ นะครับขาบวมตัวนี้ย่างก็บ่ได้
ข้างซ้ายสิมาอีกว่าท่านโอ้ย
ฮึ
ห่วยแต่ว่าเป็นสองข้างตัวเว้ย
ฮึมันค้ำดูเดะครับ
ถ้าข้างเดียวก็คักแล้ว
ไอ้เมื่อวานนี่โดดโดดขาเดียวไปเหี่ยว ได้สองรอบว่ะ
โตทำห่างกู
เซางามๆบ่ไหว
ออกไปสู้ๆสนุกเห็นเมื่อวานนั่งเบิ่ง
จักปวดบ่ปวดแล้วครับรุ่นรุ่นได้ลุกไปเหี่ยวไสบ่ได้ได้เหี่ยวใส่ขวดอะเมื่อคืนเนี่ย ปวดแรงอะเมื่อคืนนี่ ว่าสิโดดขาเดียวไปเหี่ยวก็บ่ได้ เมื่อย
นั่นแหละเข้ากับพ่อแล้วเนาะ
เทื่อแรกว่าสิตูดอันนี้ล่ะไปมันอันนี้มันมันใหญ่โพด
เออ
ว่าสิย่อพัดลมลงแล้วนั่งอันนี้ตูดไปนะ
ก็บ่บอกอ้ายบ่เอิ้นอ้ายเว้ย
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังไงเฮาอยู่นำกันเฮาก็ต้องเบิ่งกันเบิ่งแยงกันตั่วเนาะ มันอยู่นำกันว่าบ่บ่เบิ่งกันบ่แยงกันมันบ่แม่นเดะมันก็อยู่นำกันเฮาก็ต้องเบิ่งกัน
โอ้แต่ว่า ยามกลางวันพอทนได้ยามกลางคืนนี่โคตรทรมานเลยแฮ่งเย็นเย็นหนาวหนาวบัดนี้
อากาศหนาวแฮ่งคักเด้ผมว่าเวลาปวดขาปวดหยังนี่
แม่นครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขาซ้ายกำลังสิมาบัดโอ้
อืม
ผมแนวผมก็คิดนำคิดนำน้องเนาะอยู่นำกันมาเนาะ เพราะว่าแกเคยเป็นช่วงแกมาอยู่ใหม่ๆอยู่สาวน้อยไหมครับพระเอก
ครับ
แกมาเถอะแกแต่ว่าบ่หนักปานนี้แม่นบ่อาจารย์เบิด
เดี๋ยวนี้ยังพอยังพอย่างได้
แต่ว่าลงเวทีบ่ได้ไหมพระเอก แต่ว่าปวดบักคักตัดสี่ทุ่มฮอดตีสองสิลงไปเหี่ยวก็ลงไปบ่ได้สุดท้ายมาหมดฉากพอดี เปลี่ยนฉากกันจัง จังได้ลงไปไหม
เดี๋ยวนั้นมันเป็นขาลงพื้น
แม่น
มันเป็นอยู่ข้างใต้เลย มันถึงอยู่ทึ่งๆของนิ้วเพิ่น
เขาจะว่าเบสได้ได้นั่งเล่นเบสไหมนั่งนั่งเล่นอยู่อื่นทั้งเวทีไหม
ครับ
แต่ว่าเรานี่สุดยอดแล้วมือเบสเนาะเราว่า สายปั่นสายหยังเราคักไปแล้วนี่
เอาหายเร็วครับหายเร็ว
ครับผมขอบคุณครับ
พี่น้องให้กำลังใจหลายครับ นะครับคิดว่าคิดว่าคลิปนี้พี่น้องสิขอมาให้กำลังใจหลายอยู่
ครับ
นะครับให้กำลังใจอาจารย์หลาย นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับอาจารย์สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับหายเร็วๆครับ
ครับผม
ครับครับ นี่ครับพี่น้องนะครับมีหยังก็ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ นะครับสู้ๆสู้ๆนะครับก็ให้อาจารย์หายเร็วๆนะครับ
เออด้านนี้บอลมันบวมเป็น
นี่แหละมันมันมันถึง
คลิปนี้ไว้เช่นนี้ครับพี่น้องครับนะครับ
มันบ่ได้เจ็บเลยบวมขึ้น
ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องฝากกดติดตามต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้สิฮอดหมื่น sub แล้วครับพี่น้องครับซอยดันซอยดันให้ฮอดหมื่น sub ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ